ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะมีรับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทา CNG ตัวนี้จะเป็น เอ สามสิบสี่ นะ เบื้องต้นนะลูกค้า อ่า แจ้งว่ารถมีอาการเครื่องสั่นนะ มีปัญหานะ สั่นเร่งไม่ขึ้นนะ อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวมาติดเครื่องดูกันก่อน เครื่องสะดุดนะ รอบสวิงแล้วก็ดับนะเนี่ย อ่า อ่าลองเร่งดูนะ เร่งเนืดหนวดเนืดเนืดนะนวงนวง เร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ค่อยขึ้นไม่มีแรง ดูไม้นะไม้วัดวัดวัดความเร็วกระดิกขึ้นไป อ่าแปลกๆนะ เครื่องสั่น ระบบพัดลมแปลงนะ ดับเครื่องเลย ระบบพัดลมแปลงนะฮะ อ่าแปลงมา ก็ระบบไฟต่อตรงกับเข้ากับพัดลมนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ สามสิบสี่ นะคอยสาย เอ สามสิบสี่ เดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูโค้ดในกล่องนะ ก็จะมีระบบพัดลมนะที่ช็อตอยู่นะแล้วก็ลงไปที่ โอ ทู sensor นะ หลักๆคือการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะเนี่ยการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ อ่าจะมีเซ็นเซอร์แคมกับเซ็นเซอร์ อ่าหัวหมู สูบหนึ่งมีปัญหา อ่าตามนี้นะ ที่จะทำนะสำหรับคันนี้นะเบื้องต้นนะ หนึ่งหลักๆแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการ เปิดดูนะ วัดกำลังอัด แล้วก็เปลี่ยนประเก็น ไอ ดี นะแล้วก็ จะมาดูเรื่อง mark นะ mark เครื่องว่าตรงไหมนะ ก็ระบบพัดลมทำคืนเดิม อ่าจะไล่ basic พวกนี้ก่อนนะ มาดูหัวเทียนนะเพิ่งจะเปลี่ยนไปไม่นานนะดู แปลกๆนะครับ สูบสี่กับสูบหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาวัดกำลังอัดกันก่อนนะอ่าวัดกำลังอัดสูบหนึ่ง เออ วัดกำลังอัดสูบสอง อ๋อ วัดกำลังอัดสูบสาม เออ สูบสามแปลกๆนะ วัดกำลังอัดสูบสี่ ล็อก mark ดูนะ mark ตรงนะ ตอนนี้ก็คือ mark ได้อยู่ ปลั๊กหัวฉีดแตกนะสูบสี่ ตัวดันโซ่เสียนะเนี่ยแตก อ่า อ่ะ ปะเก็นไอเดียมีปัญหาด้วยนะร้าวแตกหมดเลย เอา
ทากาวครับลูกพี่เอ้ย
ดึงออกมา
ขาดละ
ปะเก็นไอดีรั่วฝังท่อไอดีนะใช้ไม่ได้กรอบแล้วก็ทากาวด้วย นี่ก็จะมีชุดโช้คตัวดันโซ่นะแล้วก็ปั๊มน้ำสายพานไทมิ่ง จะเปลี่ยนตัวดันโซ่นะหรือแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำกับชุดสายพานนะ อ่าจะเปลี่ยนปะเก็นไอดีใหม่นะแล้วก็ล้างทำความสะอาดท่อไอดีแล้ว มาดูอันนี้ สเต็ปมอเตอร์นะ นี่ เอาอุดอุดมาไว้แบบนี้ ตัวควบคุมปริมาณอากาศนะฮะมันก็ไม่ปิดเปิดตัวเนี้ย ต้องดูนะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ก่อนว่าตัวนี้มันเสียหรือไงที่เขาอุดตัวเนี้ยนะ มาดูนะ อ่ะ อ่าออกมาเรียบร้อย โอ ทู เซนเซอร์ หนึ่งตัวนะฮะ แก้ระบบไฟพัดลมมาที่ต่อไว้ทำคืนเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพัดลมตัวเดิมมาใส่นะ ที่แปลงมาแบบนี้ใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะทำเอาของเดิมมาใส่จะมีตัวพัดลมคู่นะฝั่งนี้เป็นมือสอง ไฟนะตัดต่อไว้อยู่นี่นะเนี่ย อ่าตัดต่อตรงไว้นะ ขาดขาดมาเลยสองเส้นเดี๋ยวต่อคืนระบบเดิมนะ พัดลมคอนเดนเซอร์หนึ่งตัวนะ เปลี่ยนสเต็ปมอเตอร์หนึ่งตัวนะ ลิ้นปีกผีเสื้อหนึ่งตัวนะ หลังจากแก้ไขแล้วนะมาติดเครื่องดูนะ เครื่องติดเดินนิ่งเบิ้ล อ่าดูโค้ด อ่าโค้ดในกล่องไม่มีนะ ทดสอบวิ่ง test นะ อ่าอันนี้ลองวิ่ง run ดูนะ หลังจากแก้ไขทั้งทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยนะมาวิ่งทดสอบดูว่า อ่าไม้ไม่มีค้างเลยนะแล้วก็วิ่งดีปกติเลย อ่า อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเบื้องต้นลูกค้าเอามาแก้อาการรถเครื่องสั่นนะเครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้นนะสะดุดอ่าแล้วก็ให้เก็บงานไล่เก็บระบบพัดลมหม้อนงหม้อน้ำให้กลับคืนเดิมนะอ่าอันนี้จัดให้นะครับก็จะมี ลิ้นปีกผีเสื้อชุดหม้อน้ำพร้อมพัดลมนะพร้อมพัดลมแล้วก็พัดลมคอนเดนเซอร์ อ่าลิ้นปีกผีเสื้อนะสเต็ปมอเตอร์นะฮะ แก้ กาอากาศรั่วฝั่ง ไอ ดี นะเปลี่ยนประเก็น ไอ ดี นั่นเองนะฮะแล้วก็เปลี่ยน โอ ทู เซ็นเซอร์ ระบบไฟที่กล่องฟิวส์นะครับที่ต่อคร่อมมาไว้ที่ไฟช็อต อ่าเวลาเช็คโค้ดจะขึ้นเกี่ยวกับระบบพัดลมนะพัดลมหม้อน้ำนะอันนี้เคลียร์ให้หมดแล้วนะเรียบร้อยนะ อ่าจบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ